สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่ครับชมช่องน้องคำเด้อปะลุง พอไอคิวสิเกะ เพิ่นเทคานไว้ตั้งแต่เมื่อนั้นเนาะเพิ่นสิแกะออก พันยังบ่ยา พันยังอยู่บ่ พันว่าได้กินย่างไก่พันว่าพี่น้องเอ้ย
ทั้งแซ่บแท้
คือพันไปตาแซ่บแท้เมื่อนี้
โอ้ยครับ
ป้าเธอเพิ่นได้กินย่างไก่ประตูพันพันนะพี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นพันขิวอยู่เลยเนาะ เมื่อนี้รางวัลที่หนึ่งบ่เมื่อนี้เออวันที่หนึ่งบ่ เลขไทยออกได้เมื่อนี้เนาะ แม่นสเปดหกแปดเลขไก่พุ่นนะ เลขไก่พี่น้องเอ้ย น้องคำพันน่ะป้า เลขป้าข้าวกับ ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเนาะเลข
อันบ่แม่น
เลขป้าเก่งกับสามสิบเจ็ดสิบ
มันแม่นบ่
โอ้ขอยพันมาได้ใส่สอยทองพอเลขออกศูนย์ศูนย์เฮ้ย เลขขี้เคฟ
แกแล้วอุ้ย
เลขตะขาบ
ปูนลงบ่คุ้งซะ
เน่
มันก่อนแขนยามมันลายถิ่นนี่บ่เอแฟนบ่แจก
อืม
ได้มั้ย ได้
ได้อยู่
ได้ แนวคอยปูนแจ๊กแขน ยามลายถิ่นปล่อยเลย
อืม เมื่อนี้เลขไทยออกนอกจากสิซื้อเลขอีหยังแต่ว่าพันตั้งแต่เมื่อก่อนพุ่นละเลขป้าปะลุง ว่าสิพันเลขไปลูกมานั่งสมาธิแล้วก็บ่ได้พันเลย เฮ็ดหยังเฮ้ยนั่นน่ะ ฝนตกแห้งแห้ง แห้งแบบปล่อยๆแบบปอนะนะ เหลือมาตั้งแต่สมาสีขาวนอนเนาะฝนเหลือมานะ สงสัยจากเขมราชจ้ะ
ตอนเหลือแห้งเมื่อคืน
มาแต่ตั้งเขมราชประจังเลยแนวไหน
ทั้งเนื้อกับเหลืองทั้งแต่กับเหลือง
บ่
เหลืองคู่ทางเมื่อคืน
แนวนั้นเลย เพิ่นสิเอา อันพ่อใหญ่กระเทข้านได้กับพ่อใหญ่เจื้นเขาเฮ็ดซอยเพิ่นตอนนั้นเด้
อืม
กระเทข้านไว้
ชื่อตัวนั้นอีกแบบ
อืม จับซอยเพิ่น
หูปวดพอดีปวดตัวใส่พอดีหมอ
แต่บ่ได้เอาไปปลูกเองนี่ตอนทางย่างออกไปนี่มีกกเดียวนี่
บนล่างนั่นมันงาม กุกใหญ่ กุกใหญ่โล
มันเสิงอยู่เฮ้ย เอามาใส่แข็งนี่บ่
อืมเอออันนี้ บ่เข้าใส่ดอก
อืม
มัน เอาสองคนจับซอย
คอยสิไปดำนารับจ้างมื้อนี้ เจ้าก็อยู่กับไอคิว
อืม
โอ้ยทั้งไก่ทั้งคนบาดนี้เนาะ ไก่เพิ่นก็เลือกทำนี่แหละปะลุงเอ้ย ไก่ฟันเพิ่นก็เหลือสองโตว
น้ำใช่ป่ะ
บ่ต้องเปิดสินะเฮ้ย บ่เปิดใส่กระซัง
น้ำบกเลย
ตอนแรกยังเปิดใส่มันบ่เป็นหยังดอก พ้นทางเมืองพ้นนี่นะ โอ้ยน้ำยังมีอยู่พังเมืองพ้นซะก่อนตอนแรกยังเปิดใส่
นี่ปนี้จะบ่
ตายบ่
มันจะตายเลย แบบเป็น หน้าหนาว
โอ้ เอาเราเอาใส่ถุงขนาดนั้นน่ะใส่ถุงแล้วเมื่อให้แม่ยายจื้นปล่อยอยู่บ้าน
โอ้ยพอดีตายไปไกล
ใส่กระถางเลย
ตายคือเขา
ใส่กระถางใส่น้ำ
ผมที่ เจอไก่อะไรแล้ว ตั้งเบิ้ง
มานั่งเพิ่นมาส่องหมูปลาเพิ่นปะลุง มันสิรอดสิบ่นะ <laughs> มันสิรอดบ่หรือมันแนวใดป้า
ปลาดุกรอดดุกนี่นะบุแน่
อืม
ยามัน
ปะ
รอดแล้วก็รอดบ่รอดแล้วก็ตาย
ตักมาอุเบิดซะนะ
บ่เลวจากมาอู
เห็นบ่มีหยังกิน
มันตายก็ จะมันสิเป็นอะไร
ตักมาอุ ใส่ผักขะแยงหอม
ยังมีรอดอยู่จ้ะ เขายังปลูกเลาะน้อง
อืม
ปลูกหลายๆแล้วลูกกบมันปล่อยสิ
แม่น โอ้ยน้องมาหน่อยไปค่ะทั้งกบทั้งปลามันสิบ่
กบปล่อย มัน
กัดกันบ่
มันกินมันกินปลาบ่กบกินปลา
แม่น
มันกินอยู่บ่
เอากบน้อยมาปล่อยจะได้ดอก
กบหน่อยถ้าปล่อย
เฮ็ดอ่างน้อยไปก่อนนะเฮ้ย
อืม
เฮ็ดจักว่าหนึ่งนะพอดี อันนี้ ได้บ่เอิกหนึ่ง
ยาวเฮ็ดเฮ็ดยาวๆ
อืม
พี่ขุดโค้งสิ เป็นห้อง
แม่น
เป็นดอนเชิงกลาง
เฮ้อ อันอยู่ไปดอนสังกลาง ปะเอากันนะ ไปเบิ่งไอคิวกับไอคิวอยู่นำปูเต่งบ่
เออ
ไก่สองโตวหนึ่งกับปลาลุงเลย
มีอาหารเลยมันเกลียดอะ
อืม
แล่นปุ่นเป็นคนยาก
ฮะ พอเล่นน้ำก้นผู้เจ้าเคยเกลือมัน <laughs> ก็เลี้ยงไว้สองโตวไก่ก็ได้ ไก่ยาวสี่โตวบัดว่าบ่มากินน้ำหมู อ่าหิวอาหารจากเฮ้ยสะอาดเขาลืมเก็บ เปียกแล้ว ผลสิมาล่ะพี่น้องเอ้ยสงสัย ผลสิมาแล้ว ผลสิตกกลางเว้นจากเลยอะไรเนาะ เกลือไก่ยามตอนเช้า